สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายก็สิมาหาเล็มอัน ข้าวเนาะจ้ะเล็มข้าวไปให้ไก่เนาะจ้ะเนาะ เล็มข้าวที่ว่ามันอันเขาเจ้าอันเกี่ยวแล้วมันสิขึ้นเนาะจ้ะเนาะสิขึ้นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ้ะเด้อ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะจ้ะเนาะว่าสิเป็นประเทศไทยยายหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ที่ให้ยายมาเนาะจ้ะเนาะ กะสิทาย ให้เบิ่งว่า สิได้ข้าวบ่มื้อนี้ <laughs> สิเอาไปให้ไก่เนาะจ้ะเนาะให้ไก่กิน พอดีทุนอาหารพอดี อัน มาซื้อ กับข้าวกับน้ำเนาะจ้ะเนาะ ซื้อข้าวเนาะจ้ะเนาะ มาซื้อข้าว กับน้ำ จ้ะ พอได้เนี่ยกะ เอาไปไก่เนาะจ้ะเนาะไก่มันชอบกินไก่แบบ ข้าวเปียก <laughs> ได้ มาเก็บเอาจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าได้จักหน่อย ข้าว หากินไปพี่น้องเอ้ยทุกข์ยากหายไก่กำกินมันหมกคันบ่กินมันหมกปากบ่ดำปานนี้ ยายบักม่วนเด้อ แม่นสิทุกข์สิโศกยายก็เป็นจังซี่ยายบ่แสดงออกปานใดดอก <laughs> มักม่วนบ่ให้ผู้อื่นเพิ่นฮู้เนาะ เฮาสิทุกข์เฮาสิโศกเฮาก็เก็บไว้ข้างในเนาะจ้ะเนาะ ไปผ่านมา สิเป็นนี่ก็สิเป็นถนนเนาะผ่านไปผ่านมา เนาะจ้ะเนาะถนนเพิ่นเนาะ เฮาก็สิหา ได้ เพิ่น หากินไปพี่น้องเอ้ย ทุกข์ยาก ปาก กำ หากินแบบธรรมชาติ ธรรมชาติมีให้กินแล้วก็หา แห้งแล้งก็เฮาก็อดไป <laughs> เป็นตามฤดูของเพิ่นล่ะจ้ะ ตามฤดูกาล อากาศกะมื้อนี้สองมื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะจ้ะเนาะ สองมื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใด เพิ่นก็เฮ็ดถนนหนทางอาจสิเสียงดังจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นสิขยายถนนออกไป เป็นสองเลนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าธรรมดาเป็นเลนเดียวรถมันหลาย ก็จะเกิดอันตรายเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยขยาย บ่จักงัวบ่จักควายเนาะจ้ะชนกันละนี่ละนาด ก็เลยสิขยายถนนออกไปอีกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีรถ เฮ็ดถนนรถดินรถหยัง วิ่งกันสนั่นหวั่นไหว ยายก็หาเก็บแบบนี้ ก็ได้กินเนาะนี่ก็ทุ่งนาก็สิ แห้งแล้งแล้ว ก็ได้ให้ไก่ให้กากินพี่น้องเอ้ย มองทุ่งนาแดนไกล มองลิบลิ่วแถวทิวพนา ใกล้คำยำสนธยา ชาวนาก็เลิกจากงาน คุณพ่อเดินหน้า ต่อมาก็เป็นแม่คัน ท้ายสุดก็คือแฟนฉัน มักม่วนมัก สิแหละยายบ่มีพิษมีภัยกับไผดอกจ้าหากินไปตามเวรตามกรรมนั่นแหละ ชาติก่อนเฮาเฮ็ดบุญมาหน่อยเนาะจ้ะเนาะชาตินี้เฮาก็เลย ลำบาก หาเช้ากินค่ำ หาได้ก็ได้กินหาบ่ได้ก็ได้กินพี่น้องเอ้ย เอาละจะได้ส่ำนี้ละ พอแล้วเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยยาย หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะสิให้ยายมาเนาะจ้ะเนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคร้ายโรคโควิดเด้อจ้ะเด้อ FC ยายทุกคน ให้อยู่ดีมีแห้งเงินทองไหลมาเทมาคิดสิ่งใดขอให้ได้ สมดังปรารถนาเด้อจ้ะเด้อ ทำมาค้าขายขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ผู้เฮ็ดงานก็ให้เลื่อนตำแหน่งให้อีหยังเนาะจ้ะเนาะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า